สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ดูการทำงานของการเปลี่ยนบานอลูมิเนียมบานนี้นะครับ จะเปลี่ยนออกให้มาเป็นประตู บานเลื่อนของไวนิล Windsor นะครับ สาเหตุที่เปลี่ยนเพราะว่ารางด้านล่างได้ชำรุไปหมดแล้วนะครับ ครับ คราวนี้เราจะมาทำการ รื้อถอดออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนใหม่เป็นประตู ยู พี วี ซี Windsor นะครับ ครับ เป็นการตัดปีกกรอบวงกบนะครับ สาเหตุที่ต้องตัดปีกกรอบวงกบออกก็เพราะว่า เราตั้งเสมอพื้นนะครับ เพราะวงกบ Windsor รุ่นนี้ จะมีปีกรอบด้านซึ่งเป็นปีกกันน้ำนะครับผม นะครับ ลักษณะปีกวงกบจะเป็นอย่างนี้นะครับ มีปีกกันน้ำนะครับ ด้านพื้นถ้าตั้งกับพื้นเราจะต้องตัดปีกออกเพื่อที่จะให้ วงกบสวมเข้าไปในกรอบปูนได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นการสวมวงกบเข้าไปในกรอบปูนแล้วนะครับ
จอเขาติดตั้งไว้ให้
นะครับ เราสวมวงกบเข้าไปในกรอบปูนแล้วนะครับ พอสวมวงกบเข้ามาในกรอบปูนเสร็จเราก็จะทำการยึดวงกบนะครับ ให้ แข็งแรงและแน่นหนานะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือ พอปรับแต่งวงกบให้ได้ระดับแล้วก็นำบานเข้ามาประกอบใส่นะครับ ยกบานเข้ามาสวมใส่ แล้วก็ทำการเลื่อน ลองล็อกดูนะครับว่า มันสามารถล็อกได้สะดวกหรือเปล่านะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการ นี่เป็นการใส่ตัวกันยกกันกระดกนะครับ ก็คือป้องกันการที่จะถอดบานออก งาน ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับประตูบานเลื่อนคู่ ยู พี วี ซี ยี่ห้อ Windsor ครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Smart Basic นะครับ ข้อแตกต่างจาก Smart Value Max ก็คือว่า Smart Basic เนี่ย จะมีปีกอ ของวงกบอะครับ นี่ก็คือเป็นส่วนปีกของวงกบนะครับ เรียกว่าปีกวงกบ จะเป็นตัวสำหรับกัน ฝนสาดกันน้ำนะครับ ครับ มือจับก็มือจับประตูก็จะเป็นแบบ จับสวยงามนะครับ ดึงสะดวกสบายครับ ข้อพิเศษของ Smart Basic อีกหนึ่งอย่างก็คือว่า เขาจะมีคิ้วประดับวงกบหรือ เรียกในศัพท์ทางช่างของ Windsor เขาเรียกว่า trim นะครับ หรือบัวประดับวงกบนะครับ เก็บขอบวงกบให้ ดูสวยงามครับ เข้ามาในบ้านก็จะมืดๆหน่อย นี่นะครับ จะไม่เห็นรอยขอบปูนที่มันแตกมันบิ่นมันร้าวอะไรนะครับ จะถูกเก็บไปด้วย บัวประดับวงกบตัวนี้นะครับ ถ้าสั่ง Smart Basic เขาก็จะแถมให้ฟรีทันทีนะครับ ครับผม